ขายที่ดิน 1 ไร่ พร้อมอาคารสำนักงาน ที่พักอาศัย โกดัง 3 ชั้น พักอาศัยได้ สำนักงานทันสมัย ทำเลดี ซอยซิตี้แลนด์ นนทบุรี ห่างจากถนนกาญจนาภิเษกเพียง 1.5 กิโลเมตร อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเรา ที่ดิน 1 ไร่ พร้อมอาคารสำนักงาน ความสูงอาคาร 3 ชั้น พร้อมโกดังเก็บของ 2 ชั้น มีลิฟต์ขนของ สามารถพักอาศัยได้ พื้นที่ใช้สอยอาคาร 3 ชั้น 1,080 ตารางเมตร ส่วนพื้นที่ใช้สอยโกดัง 500 ตารางเมตร หน้าโกดังหันทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ โฉนดที่ดินจำนวน 4 แปลง เนื้อที่รวม 400 ตารางวา ล้อมรั้วรวมทั้งแปลง หน้ากว้างประมาณ 53 เมตร ลึก 30 เมตร สี่เหลี่ยมผืนผ้า ห่างจากถนนกาญจนาภิเษกเพียง 1.5 กิโลเมตรถึงหน้าอาคาร ทำเลดี หน้าอาคารเป็นถนนคอนกรีตกว้าง 12 เมตร สะดวกทั้งขาเข้าเมือง และออกเมือง ทำเลใกล้กรุงเทพ มีใบขออนุญาตสิ่งปลูกสร้างเป็นสำนักงาน ที่อยู่อาศัย และโกดัง รถเข้าออกได้2ทาง ด้านหน้าหรือด้านหลังก็ได้ ตรงกลางเป็นโกดังใหญ่2ชั้น มีลิฟต์ขนของ ความสูงโกดัง จากพื้นถึงหลังคาประมาณ 6 เมตร ความกว้างของประตูทางเข้าโกดัง ประมาณ 6 เมตร ส่วนหลังคาเป็นแบบ Open Flow เพื่อระบายความร้อนที่ขึ้นสูงให้ออกจากหลังคา พื้นที่ภายในสำนักงาน แบ่งสัดส่วนชัดเจนตามหลักฮวงจุ้ย จำนวนห้องในอาคาร 1 ห้องสำนักงาน 4 ห้องนอน 5 ห้องน้ำ 2 ห้องครัว 1 ห้องแม่บ้าน 1 ห้องเก็บของ 1 ห้องโถงจัดงาน พร้อมระบบสาธารณูปโภคครบ สร้างได้มาตรฐานวิศวกรรม ใช้วัสดุคุณภาพสูง ตัวอาคารยังใหม่ สภาพสวยมาก เจ้าของควบคุมการก่อสร้างใส่ใจทุกรายละเอียด ราคาที่ขาย ถูกที่สุดในย่านนี้ ถ้าท่านใดสนใจอยากขอชมสถานที่หรือขอรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถติดต่อเราได้ตามรายละเอียดด้านล่างคลิปนี้นะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้า Good Pro Estate ยินดีให้บริการค่ะ